สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม LenChonAchian นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นห้องสิบเอ็ดถึงสิบสองใน MOC รอบนี้กันนะครับ และก็จะมาขายตัวละครที่น่าหยิบน่าใช้ในรอบนี้ด้วยเช่นกันครับ เอาล่ะก่อนเราจะไปดูวิธีการเล่นนะครับ เรามาดูกันก่อนว่า buff รอบนี้ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ buff รอบนี้จะมีทอเตอร์ออกมานะครับ ซึ่งทอเตอร์ตัวนี้จะโดน damage ทุกอย่างแรงขึ้น โจมตีปกติ damage ต่อเนื่องที่มาจาก DoT นะครับ โดนแรงหมดเลย และเวลาเขาตายเนี่ยเขาจะแจก DoT ให้กับ monster ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำ damage ด้วย ซึ่งมันดีมากๆนะครับ เพราะว่า monster ในรอบนี้เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วบอสมีแค่ phase เดียวและเลือดเยอะมากๆ การที่มี DoT พวกนี้มาช่วยเนี่ย มันช่วยทำให้เราเคลียร์บอสพวกนี้ได้ไวขึ้นและจบได้ไวขึ้นนั่นเองครับ ส่วนวิธีการเล่นรอบนี้นะครับ ก็แทบจะคล้ายกันทุกทุกห้องเลยก็คือให้เรานั้นโฟกัสไปที่ทอตเตอร์หรือว่าหมูนะครับ เราทำยังไงก็ได้ครับให้หมูนั้นตายในทุกๆ cycle เพราะว่าหนึ่ง cycle เขาจะปล่อยหมูมาหนึ่งตัวนะครับ แค่นั้นเองครับ เราแค่ทำแค่นั้น แล้วเราก็จะผ่านทุกๆห้องไปอย่างสบายใจเลยครับ ด้วยการที่มีหมูมาเนี่ยมันทำให้ข้อควรระวังต่างๆเนี่ยมันโดนถูกปัดตกออกไปเพราะว่าหมูพวกนี้มันทำ damage กันเยอะมากนะครับบอกเลยว่ามันช่วยทำ damage เราเยอะมากๆจริงๆ ดังนั้นเวลาเล่นก็อย่าลืมโฟกัสหมูนะครับแล้วทุกคนจะเล่นสบายกันอย่างไม่น่าเชื่อผมบอกเลยว่าหมูตัวนี้แม่งโหดมากมันขาย buff DoT ได้แบบโหดจริงๆและตัวที่น่าหยิบมาเล่นในห้อง สิบเอ็ด ครึ่งบนนะครับก็จะเป็นตัวตีหมูนั่นเองครับก็คือจะเป็นตีหมูสายฟ้าอย่างเซอร์วอลหรือจินเหวียนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวอย่างชีเควก็ได้เช่นกันเป็นตีหมูธาตุควอนตัมนะครับเอามาทำลายเสานู่นนี่นั่นนะครับที่เราเน้นตีหมูเนี่ยเพราะว่าเราต้องการเคลียร์ทอสเตอร์และให้ damage มันโดนหลายๆตัวนะครับโดนปลาทองโดนนู่นนี่นั่นนะครับตัวศาลเจ้ามันปล่อยออกมาแล้วเราก็เคลียร์ห้องนี้ได้อย่างสบายใจชื่นมื่นเลยแหละครับผมบอกเลย easy มากๆสำหรับห้องนี้แล้วเราก็ไปเจอกันห้องล่างนะครับทุกคน มาในห้อง สิบเอ็ด ห้องล่างนะครับ ห้อง สิบเอ็ด ห้องล่างก็จะเป็นคู่นี้นะครับ คู่นี้ที่เราเคยบอกให้ระวังไว้รอบที่แล้วว่าเราต้องเบรกตัวถือคาถาก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาจะกักขังเรานะครับ แต่ไม่จำเป็นครับ รอบนี้โดนไปก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่เราเคลียร์ทอเตอร์ได้ในทุกๆ wave นะครับ บอกเลยว่าสบายมากแค่นั้นเอง แล้วตัว DoT ที่กระจายออกมาเนี่ยทำให้ตัวไดโนเสาร์ที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาเข้าสู่ phase overheat ได้ไวขึ้นและโดน damage overheat ได้ไวขึ้นมากๆ ไอ้หมูนี่ช่วยเราได้เยอะมากครับ ดังนั้นเราควรโฟกัสที่หมูถูกแล้วครับ แล้วก็ข้อควรระวังนิดนึงแล้วกันก็คือระวัง ไอ ที วี นะครับ ดูหน้ามันดีๆนะว่าหน้ามันเป็นอะไรก็อย่าให้มันมาป่วน energy ของเราได้ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ ไม่มีอะไรยากสำหรับห้องนี้ ส่วนตัวที่น่าหยิบมาเล่นในห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างซัมโปนะครับ หรือว่าแบ็กสวอนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการตัวธาตุลมนั้นมารอเบรกตัวของไอ้มือที่ตัวของสวอลล็อกนั้นกำลังจะปล่อยออกมานะครับ หรือว่าจะเป็นตัวธาตุสายฟ้าก็ได้ จะเป็นเซอร์วอลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวอย่างคาฟก้าก็ได้ เพราะว่าเรามี DoT ให้อยู่แล้ว เราคาฟก้ามาเร่ง damage DoT ให้มันแรงขึ้นอีกนะครับ แล้วห้องนี้จะผ่านได้ไว มากๆ ห้องนี้เป็นห้องที่เล่น DoT สนุกมากนะครับ ส่วนพวกตัวที่เหลือก็เป็นตัวเอาชีวิตรอดทั่วไปครับ จะเป็นตัวที่มีแก้ debuff ให้อย่างตัวอย่างนาตาชาที่ผมเอามาเล่น ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็น luocha ก็ได้ จะเป็นใครก็ได้ครับที่ช่วยให้เรารอดจากห้องนี้ไปได้นะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว แล้วเราก็มาถึงห้อง สิบสอง ครึ่งบนกันแล้วนะครับ ห้อง สิบสอง ครึ่งบนเนี่ย ข้อควรระวังก็มีแค่เราต้องเคลียร์หมูให้ได้ในทุกๆ cycle แบบจริงจังแล้วนะครับ ไม่งั้นทุกคนจะ damage ตก เพราะว่าหมูเนี่ยจะหายไปหนึ่งตัว เพราะอะไร เพราะว่าตัวโร่เนี่ยจะเสกลูกน้องออกมาอีกสองตัว แล้วสล็อตของ monster จะเต็มห้าตัวพอดีครับ ดังนั้นหมูจะไม่เกิดอีกแล้ว ถ้าเราเคลียร์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นจำเป็นต้องเคลียร์ให้ได้ในทุกๆ cycle เพื่อที่ damage แต่ละ cycle ของเรานั้นจะไม่ได้ตกลงนั่นเองครับ อันนี้ต้องระวังเลยนะ พยายามเคลียร์ให้ได้ในทุกๆ cycle นะครับ ยิ่งทุกคนเล่นทีมธรรมดาแบบที่ผมเล่นอยู่ในทีมสีดาวเนี่ยจำเป็นต้องเคลียร์ให้ได้นะครับ ไม่งั้น damage จบ cycle นี้ในการส่ง cycle มันจะไม่เป็นตามที่คุณคิดอย่างแน่นอนครับ แล้วสำหรับตัวที่น่าเล่นสลับห้องบนนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าต้องใช้ของเยอะนิดนึงนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นทีมสี่ดาวล้วนนะครับ light cone คุณต้องขัดเต็ม ไม่เต็มก็ขัดสามขึ้นนะครับ ของต้องแน่นพอตัวเลยนะครับ ไม่งั้นเหนื่อยมากๆสำหรับทีมสี่ดาวล้วน แล้วมันจะไม่ส่ง ยี่สิบเจ็ด cycle นะครับ ถ้าของกลางๆแบบผมอาจจะทำได้แค่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วห้องล่างต้องเป็นทีมแบกนะครับ ซึ่งทีมแบกในที่นี้สลับรอบนี้ผมให้เป็นทีมนี้เลยนะครับ ซึ่งเอามาเล่นห้องบนได้เหมือนกัน และอย่างที่เห็นนะครับ ผมกด auto ผ่านได้อย่างสบายๆ ผมไม่ต้องคิดเยอะอะไรทั้งนั้นนะครับ หรือว่าถ้าทุกคนอยากเอาทีมนี้ไปแบกข้างล่าง ห้องบนเนี่ย คุณอาจจะต้องเล่นเป็นตัว damage ปกติธรรมดาอย่างชีเควหรือดั้งเหิมมังกรอะไรพวกนั้นแทนนะครับ แล้วห้องล่างก็ไปเล่นทีม DoT แบบแบกสบายๆเลยสำหรับทีมนี้นะครับ ถ้าคุณมีหมดเนี่ยนะ แต่ถ้าคุณมีตัวไม่ครบนะครับ ไม่มี Ruan mei คุณอาจจะเป็นต้องเอามาเล่นห้องบนแทนนะครับ เพราะว่าถ้ามีแค่คาฟก้ากับแบ็กสวอนเนี่ยยังพอจบที่ ยี่สิบเจ็ด cycle ได้สำหรับห้องบนนะครับหรือถ้าคุณมีแต่แบ็กสวอนมันก็ยังพอจะพาคุณจบอยู่ที่ ยี่สิบหก cycle ได้นะครับ และตรงนี้นะครับทีมที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันวัดจากของ ไอ ดี ของผมคนเดียวนะครับ ถ้าทุกคนมี light cone ประจำตัว หรือมี light cone สี่ดาวที่ขัดเยอะกว่านี้นะครับ หรือของแน่นกว่านี้ ทุกคนอาจจะจบได้เร็วกว่าผม หนึ่งถึงสอง cycle เลยก็ได้ครับ แล้วเราก็มาถึงห้อง สิบสอง ห้องล่างแล้วนะครับ ห้องนี้นะครับสิ่งที่เราควรทำก็แค่โฟกัสหมูนะครับทุกคนเล่นเหมือนเดิมโฟกัสหมู แล้วก็คุมหน้าทีวีเอาไว้นะครับ อย่าให้เขามากวน energy ของเราได้ พอหมูเราแจก dot ให้เสร็จเนี่ย เราก็ค่อยไปเคลียร์ตัวอื่นๆต่อนะครับทำแบบนี้ทุกๆ cycle แล้วเราก็จะส่งห้องนี้เข้าสู่ห้องพี่แซมได้อย่างสบายใจชื่นมื่นเลยล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มขายทีมกันนะครับ ผมขออนุญาตขายตัวละครหนึ่งตัวละครก่อนก็คือพี่เจผานนั่นเองครับ พี่เจผานเนี่ยสามารถปกป้องพวกคุณจากพี่แซมได้อย่างดีเยี่ยม damage จากพี่แซมนั้นเข้าไม่ถึงตัวละครพวกคุณเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ถ้าของพวกคุณทำเสร็จอัพ talent แล้วนะ แล้วเจผานเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องกด skill ตลอดเวลาเพื่อเร่ง Energy มา buff โล่ให้กับพวกคุณครับ ดังนั้นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมจะขายไปคู่กันก็คือตัวของฮันเนียหรือฮันย่าครับ ตัวของฮันย่านะครับ เราต้อง skill ใส่พี่แซมอยู่แล้วนะครับ เพื่อให้เขาโดน damage แรงขึ้น แล้วก็ gen Energy ให้เราด้วยนะครับ แถมยังแก้ mechanic ของพี่แซมได้อีกนะครับ ยังไงก็ต้องใส่ไปอยู่แล้วสำหรับทีม damage ปกติธรรมดานะ ส่วนการแก้ mechanic ของพี่แซมให้ดีเยี่ยมนะครับ เราต้องดู action ของเราให้ดีๆนะครับ ทุกคนว่าเราควรแก้ช่วงเวลาไหน แก้ยังไงให้พี่แซมนั้นลดไปได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับ จังหวะการแก้ที่ดีที่สุดคือจังหวะที่ตัว damage หรือตัว ดี พี เอส ของเราเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าพี่แซมครับ หรืออยู่ชิดข้างหลังพี่แซมนะครับ นี่คือจังหวะที่ดีที่สุด แล้วเราจะทำแบบนั้นไปทำไมนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่า monster ที่โดนเบรกนะครับ หรือหรือหลอด toughness หมดเนี่ย พวกเขาจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นการที่เราแก้ mechanic แล้วพี่แซมถอยลงไปอยู่หลัง ดี พี เอส เนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะเขาจะโดน damage เต็มๆนั่นเองครับ แล้วตัวละครที่จะแก้ mechanic นั้นให้ถูกจังหวะเนี่ย ก็ต้องไม่ใช่ ดี พี เอส ครับ ดังนั้นผมจึงขายจิบหาดแล้วก็ฮันย่าครับ อาจจะมีคนสงสัยว่าถ้ามันต้องการกด skill point ขนาดนั้น ทำไมเราถึงไม่ใส่ฮานาบินะครับ ฮานาบิใส่ได้ครับ buff ดีด้วยแรงด้วยครับ แต่ไม่ได้จะมาแทนฮันเนียครับ ตัวที่จะมาแทนก็คือทิงวิน <laughs> ถ้าเป็นในทีมที่ผมเล่นผมจะเอามาแทนทิงวินนั่นเองครับ เราไม่ต้องสนใจเรื่อง skill point มันล้นหรืออะไรหรอกครับทุกคน เราแค่เอาผลพลอยได้จากตรงนั้นมาใช้ก็เพียงพอแล้วครับ ถ้ามีจังหวะบาง cycle หรือบาง action ที่ตัวของพี่แซมเนี่ยโดนลดลงไปอยู่หลัง Sparkle แล้วก็ Ratio เนี่ย หรือว่าอยู่หลัง Sparkle เนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าลุ้นมากนะ เพราะว่า monster มันโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง คุณไม่คิดหรอว่าฮิตนั้นอะ Ratio ผมอาจจะถึงแสนเลยก็ได้นะ และตี้ที่น่ามาเล่นห้องล่างนะครับหนึ่งในตี้นั้นก็คือตี้ดอทคาฟกาแบ็กสวอนแล้วก็ Ruan mei นั่นเองครับผมบอกเลยว่าตีนี้นี่คือเดือดมากนะครับตีนี้คือเดือดมากสำหรับห้องล่างนี่คือสบายมือกับเขามากเพราะว่าเขามีหมูที่แจก dot ให้เขาอีกนะครับมีตัวของแบ็กสวอนที่มีอาคาน่าที่เป็น dot ที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้แหละ <laughs> มี Ruan mei ที่ buff ทะลวงให้อีกโอ้โห เละเทะครับผมบอกเลยพี่แซมคือเละเทะมากครับสำหรับการเจอตี้นี้เนี่ย แล้วถ้าคุณใส่จีพาดเป็นตัวช่วยที่ไปคอยแจกโล่แล้วคอยแบบแก้ mechanic ให้อีกนะครับ บอกเลยว่าสบายมากครับคุณก็แค่ทำการกด skill กด skill แล้วก็กด skill ครับไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องอะไรมากครับอ่ะแต่มันก็ต้องมีบางช่วงที่เราต้องเลี้ยง skill ไว้บ้างนะครับเพื่อให้จีพาดเนี่ยมีกดไว้ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าจีพาดขาดโล่ไปเนี่ยมันก็จะโดน damage กันเยอะไงใช่ไหม แต่ว่าถ้าทีมเนี้ยพวกคุณสามารถแก้ mechanic แซมได้ถึงสามครั้งต่อหนึ่ง cycle เลยนะเฮ้ย <laughs> cycle เดียวแซมเหลือแค่สองแล้วนะเออมันมันเป็นทีมที่โอเคมากๆสำหรับการเจอพี่แซมแล้วมันยังมีบางฮิตที่สามารถโดนแช่ได้อีกและ monster ที่โดนแช่นะครับเมื่อเข้า turn เขาจะโดนลด action ลงไปอ่ะแล้วก็จะเร่ง speed ตัวเองขึ้นมาใหม่มันกลายเป็นการเร่ง damage DoT ที่เขาติดให้มันโดนแหนกเข้าไปอีกมันเลยเป็นทีมที่ดีมากๆสำหรับรอบนี้นะครับ <laughs> ผมบอกเลยแรงกันเลอะเทอะเหลือเกินนะครับที่ที่นี้โอ้บอกเลยว่าแบกมากจริงๆ มาทีมต่อมาก็เป็นทีมตัว damage ธรรมดานะครับสำหรับใครที่มี damage ปกติพวกนี้ครับก็อย่างด้านเหิงเงี้ยเอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็น Ratio ที่ผมให้โชว์ไปดูให้ก่อนหน้านี้นะครับคงคงไม่ต้องย้อนมาให้ดูแล้วเนาะน่าจะดูกันหนำใจแล้วสำหรับ Ratio นะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครสี่ดาวถ้าคุณมี E ครบก็ผ่านได้เหมือนกันครับนั่นก็คือตัวอย่างเซอร์วอลคุณจะเห็นว่า มันขาด cycle เดียวและใช่ครับแล้วผมก็กดรี <laughs> อย่างที่บอกครับตี้ damage ทั่วไปมันก็ผ่านได้ถ้าคุณใช้จิงลิ่วคุณก็ผ่านได้เหมือนกันนะสำหรับห้องนี้เพราะว่าคุณมีตัวแก้ mechanic ให้แล้วสองตัวซึ่งผมยืนพื้นมาให้คุณแล้วนะครับก็คือเป็นเจพาดกับตัวของฮันย่านะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว buff แล้วก็เป็นตัว ดี พี เอส ซึ่งจิงลิ่วก็ใช้เล่นห้องนี้ได้และ damage เขาแรงอยู่แล้วพวกเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่า damage เขาแรงเขาแบกได้อยู่แล้วครับสำหรับจิงลิ่วหรือว่าจะเป็นจินหยวนนะครับสิทธิ์ของเขาได้เหมือนกันนะครับทีนี้ก็มาเล่นด้วยกันได้เช่นกันนะครับแบกได้เหมือนกัน หรือจะเป็นอย่างชีเควนะครับ ถึงน้องจะแก้ mechanic พี่แซมไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะน้องเบรกได้นะครับและน้องก็ไม่ได้เบานะครับแรงด้วยนะและสำหรับใครที่ไม่มีจีพาดนะครับคือหรือว่าคุณไม่ได้ปั้นจีพาดคุณจะไปใช้ Fu Xuan ก็ได้ถ้าคุณมีนะครับเพราะว่า Fu Xuan เนี่ยก็ทำให้เรารอดจากพี่แซมได้เช่นกันแค่เขาแก้ mechanic พี่แซมไม่ได้เฉยๆไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะครับและข้อดีอย่างหนึ่งที่ Fu Xuan มีคือเขาเป็นควอนตัมเขาสามารถลดเกจ toughness พี่แซมให้เราได้เออนี่ก็มีข้อดีจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับหรือคุณจะไปใช้ตัว heal ที่มัน heal เรา แบบพอไหวในตอนที่เราแบบโดนตัด heal ในวงพี่แซมอย่างหัวหัวก็ได้นะครับเพราะน้อง heal ให้เราตลอดเหมือนกันหรือจะเป็น luocha อันนั้นก็ยังพอไหวนะครับผมเล่นมาแล้วพอไหวเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายโล่ดีกว่าจริงๆครับ แต่อย่างว่าเนาะทุกคนไม่มีโล่ให้เลือกมากเท่าไหร่นะครับคนไม่มี Gepard ก็คือต้องไปเล่นอะไรมีนานะครับซึ่งมีนาเนี่ยเล่นยากกว่ามาก <laughs> เล่นยากกว่ามากๆเลยนะครับก็เป็นไปได้ถ้ามี heal ที่มันแบบเฮ้ยช่วยคุณได้จริงคุณก็ใช้ heal นั่นเถอะครับหรือว่าทุกคนจะเอาทุกตัวไปใส่เซตลด damage ก็ได้นะครับ แล้วก็ เอ็ม ซี มากด E ให้อย่างเดียวผมบอกเลยว่าผ่านเหมือนกัน เอาล่ะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับสรุปสั้นๆสำหรับ MOC รอบนี้นะครับ MOC รอบนี้คือเขาต้องการให้เราเล่นทีม DoT มากๆเลยครับอย่างเห็นอย่างที่เห็นว่าคือถ้าทีม DoT สี่ดาวเนี่ยมีของแบบที่แน่นพอมี light cone ที่แบบแน่นๆเลยแบบขัดห้าเต็มๆก็ผ่านยี่สิบเจ็ด cycle ได้เช่นกันครับสำหรับห้องบนนะสำหรับทีมห้าดาวก็อย่างที่เห็นครับผมกด auto ให้ดูเลยห้องบนห้องล่างก็สบายๆครับกดสกด skill ไปเลือดไปขนาดนั้นอะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากให้เราเล่นก็คือ Acheron ครับ ดังนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่าลืมไปเปิดหากันนะครับถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านรอบนี้แล้วไม่มีตัวเล่นจริงๆเปิด Acheron เถอะครับแล้วคุณจะผ่านได้อย่างสบายเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปกันก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ครับบ๊ายบาย